สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้ผมก็เอารถนะครับ เล็กๆนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ ผ่อนได้สบายๆนะครับกับ Honda City นะครับ เครื่อง 1.5 เบนซินนะครับ ตัวนี้เป็นตัว V นะครับ วันนี้ก็จะขายในราคานะครับ ราคาสบายๆนะครับ ขายราคาสัก 289,000 บาทนะครับ ท่านลูกค้าครับ 289,000 บาท ท่านลูกค้าครับ ผ่อนสบายๆนะครับ เดือน 5,000 ถึง 6,000 บาท นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะครับ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะเป็นรถปี 2011 นะครับ ดูกระจังหน้าดูไฟนะครับ ในการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับ สวยงามนะครับ ไฟยังไม่มีการแตกไม่มีการร้าวต่างๆนะครับ แล้วก็รถตัวรถนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน นะครับ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ รถสวยนะครับ สีเดิมสีบางทั้งคันนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 1,500 เบนซินนะครับ ตัว V ก็ค่อนข้างจะประหยัดอยู่แล้ว แต่อยากประหยัดเข้าไปอีก เพราะรถคันนี้ เดินนะครับ ติดตั้งแก๊สไม่เรียบร้อยนะครับ แก๊สใหม่ๆนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ตกกิโลละบาทนะครับ บอกได้เลยนะครับ ว่าตกกิโลละบาท ประหยัดน้ำมัน ประหยัด ตังค์นะครับ เพราะว่าเราใช้แก๊สก็ได้ ใช้น้ำมันก็ได้นะครับ แล้วก็ประหยัดนะครับ ตกกิโลละบาทนะครับ มาดูข้างๆนะครับ ดูนะครับ ดูส่วนเว้า ดูส่วนโค้งนะครับ ดูชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตของเขานะครับ มีลายเส้นนะครับ ให้มันดูมีมิตินะครับ ดูสวยงามขึ้นนะครับ ได้ล้อแม็กเดิมๆนะครับ ล้อแม็กรถ 5 ก้านนะครับ 4 รู มาดูต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แปะอยู่แก้มหน้านะครับ ข้างๆนะครับ ตัวนี้ กระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สเกิร์ตต้องมีรอบคันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สเกิร์ตกับสีตัวรถเห็นไหมครับ เข้ากันอย่างดีนะครับ สีนี่เหมือนกันเลย นะครับ มือจับเป็นโครเมียมมาขอบดวงขอบยางเห็นไหมครับ แน่นเปี้ย ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีกึ่งเงานะครับ ขอบกระจก มาดูข้างหลังกันต่อครับ มาดูข้างหลังกันต่อ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้เซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ 2 จุด นะครับ แล้วก็สเกิร์ตนะครับข้างหลังเห็นไหมครับสปอยเลอร์นะครับ ข้างบนมีนิดนึง นะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ ปีกบนนิดนึง นะครับ เห็นไหมครับ เข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็สี สีเดียวกับตัวรถนะครับก็ถือว่าสวยงาม เดิมๆใครอยากได้แบบนี้นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้ ใครอยากได้ล้อแฟชั่นเปลี่ยนล้อแฟชั่นพร้อมยางใหม่ให้นะครับบอกได้เลยนะครับที่นี่คือกฤษฎาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้างหลังนิดนึงครับท่านลูกค้าครับเปิดให้ดูนะครับว่าการเดินระบบนะครับ ท่านลูกค้าครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าแก๊สจะระเบิดไม่ต้องกลัวแก๊สจะรั่วซึมไม่ต้องกลัว ว่ามันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับท่านลูกค้าครับ ระบบแก๊สต้องทำการตรวจระบบใหม่ทุกปี มาดูข้างบนนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับสวยๆนะครับรถคันนี้ มาดูข้างหน้าต่อนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังนะครับท่านลูกค้าครับนั่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับนั่งแล้วก็รู้สึกไม่ได้อึดอัดเท่าไหร่นะครับไม่ได้อึดอัดเท่าไหร่ นะครับข้างหน้านะครับก็ มุมมองง่ายนะครับการออกแบบดีไซน์ของ Honda ส่วนคอนโซลหน้านะครับตัวนี้นะครับคอนโซลหน้านะครับจะทำแบบเรียบๆนะครับเหมือนกับ วางของได้นะครับท่านลูกค้าครับส่วนคอนโซลนะครับ ทุกอย่างอุปกรณ์ยังใช้ได้ดีหมดคอนโซลกลางนะครับตัวเลขชัดเจนนะครับปุ่มกดต่างๆนะครับ ตรงตัวนะครับเล่นง่ายนะครับไม่ซับซ้อนแล้วก็ได้ระบบเกียร์นะครับเป็นออโต้นะครับขับเคลื่อนง่ายนะครับขับในเมืองไปไหนมาไหนนะครับสบายๆส่วนเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังหน่อยนะครับว่าข้างหลังมันคับแคบหรือเปล่าเพราะว่ามองจากข้างนอกเหมือนรถมันเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังครับท่านลูกค้าครับข้างหลังนะครับบอกได้คำเดียวเบาะข้างหลังจะนิ่มกว่าข้างหน้าส่วนตัวผมนะครับถ้าผมเป็นคนนั่งข้างหลังนะครับ ลูกค้าดูนะครับผมสูง 175 นั่งเสร็จปุ๊บขาผมไม่ชนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูข้างหน้าต่อ นะครับนี่คือสภาพห้องเครื่องของ Honda City นะครับเครื่องยนต์ขนาด 1,500 นะครับรถยังสวยๆนะครับไม่มีช้ำไม่มีรื้อนะครับ เดินระบบแก๊สมาอย่างดีนะครับหม้อต้มอยู่ข้างหลังนะครับสวยๆนะครับเดิมๆเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ครบนะครับ รถคันนี้นะครับใครสนใจนะครับเข้ามาดูได้ที่ Kitsadagoodcar นะครับวันนี้สวัสดีกันไปก่อนครับ